สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตามคำขอรองลงมาจากฮีโร่ฮันเตอร์คือไซบอร์ทำลายล้างนะครับทุกคน อาจจะมองไม่เห็นหน่อยเพราะว่าแดดมันส่องมาแล้วนะทุกคน แต่พอผมเอากล้องออกจากแดดก่อนดีกว่า แล้วกล้องออกจากแดดเรียบร้อยแล้ว มา โอเคนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นตัวละครเกือบท้ายสุดแล้วมั้ง เกือบท้ายสุดก็น่าจะเป็นทัตสึมากิแหละ มา เรามาเริ่มกันที่ skill แรก ผมบอกว่าเลยว่า ulti ตัวนี้โคตรเท่ครับผม มา skill แรก ปืนกลพัด มีเท่แค่ ulti อะทุกคนส่วนที่เหลือก็ไม่รู้จะตีใครโดนหรือเปล่า skill ที่สองการจุดระเบิด ต้องหันมาด้วยนะไม่งั้นไม่โดน ชอบหันมา skill ที่สาม Big Shot และ skill ที่สี่นี่ใช้ระยะไกลหน่อยครับนะดำน้ำเช็ดครับ อันนี้เป็น skill ที่เจนอสใช้กับไซตามะในเรื่องนะ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันมัน เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่ามันคืออะไร น่าจะไม่ไกลมาก เป็นไงล่ะ ใช้กับเจนอสโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรอ ulti กันเลย ตอนนี้เราก็ได้ ulti มาแล้วนะครับ มาเปิด ulti พร้อมกันได้เลยหนึ่งสองสาม skill ที่หนึ่ง Tiger Kick
ไม่รู้อ่ะที่คนกินอ่ะ
นะครับนะ skill ที่สอง Speed Lick Drop Kick
ไม่เป็นไรแม่ลงแดดร้อนออกไปลงแดด
ครับผม
รู้เลยล่ะ เอาไก่แล้วเอาไข่
ไก่ โอเค เสียงอะไรขอรบกวนด้วยนะ ปืนลายไฟก่อน แล้วก็ skill สุดท้าย เผาไม้ จบครบ skill เหมือนกาโร่เลย แต่ว่าอันนี้สุดประสิทธิภาพแรงกว่าเฟี้ยวจัดเอ้ทุกคนสำหรับคลิปนี้มีวันนี้แหละ ของเจนอสนะครับ สวัสดีครับ